เราเว้าเองเลยล้านเปอร์เซ็นต์
เราว่าจะได
เราว่าเว้าเองเราเว้าเราเว้าให้ฟังเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เราว่า เราเว้าเองเลยล้านเปอร์เซ็นต์
เราว่าจะได
เราว่าเว้าเองเราเว้าเราเว้าให้ฟังเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เราว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ก่อน เอาเราเราให้ เอฟ ซี ฟังไหมแน่น้องแอลเพื่อ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นพลาดว่าที่ไปที่มาว่าไอ้สองหกหนึ่งนี่มาแตะใส
พอมัน พอพอว่าฝันเนี่ยขับรถ
อืม
ฝันเนี่ยขับรถเจ็ดตัง
ค่ะ
คันคันเก่าน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันนะครับครับ
อืม
เมื่อคืนนี่แข่งขับมวน
อืม
ยังคือขับมวน
มันเป็นจะไดน้องแอล
ขาเดือดวนไปวนมาอยู่
ค่ะ ขับวนไปวนมาบ่
แม่น
มามือแรกก็ว่าขับรถ
แม่น
มามือสองก็ขับ
แม่น
มือสามก็ขับ
แม่น
มือสี่ก็ขับ มือห้ายังขับอีก
แม่น
จำได้ว่าทะเบียนรถ
จำได้อยู่ค่ะสองสี่หนึ่งหกหนึ่งสองสี่หกหนึ่ง
สอง อ๋อแมนค่ะสองสี่หกหนึ่ง ป๊าบ ที่แรกว่าสิบ่ถามเลขไทยแหละเด้พี่น้อง แต่ว่าน้องแอลบอกเองว่าฝันอีกแล้ว
ฝันอีกแล้ว
อ๋อ
พ่อเอาตีนเหยียบไว้พร้อมพ่อขึ้นเป็นเอาตีนเหยียบไว้พร้อม
อันเมื่อนี้เนี่ยพ่อขึ้นรถพร้อมบ่
แม่น
โอ
พ่อขึ้นเป็น้โยมรถเลย โยมทั้งหลังรถเหยียบไว้เลยเราว่ากูจะขึ้นไปเหยียบไว้เรา
โอ้แล้วแล้วแล้วปีนขึ้นหลังรถแล้วก็แล้วก็ขยมเหยียบไว้
ขยมเหยียบไว้
อืม ค่ะ บัดนี้ไอ้น้องแอลก็เลยคิดว่าปู่เพิ่นมาไอ้ ย้ำตัวเลขบ่คะคือจั่งใด
แม่นเพิ่นให้ตัวนี้เลยเราว่า
อืม
เราว่าตัวนี้ล่ะเราว่า เราเว้าเองเลยล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วว่าจะได
เราว่าเว้าเองเราเว้า
อืม
เราเว้าให้ฟังเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เราว่า
กินอยู่บ่ลูกน้ำ เอาบ่ เอาบ่แซวให้ เอ้ยเขาออกมาก่อน
เพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าปู่
เออ บ่
พ่อน่ะ เพิ่นเหยียบไปแล้วกูเหยียบไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ
ปาดล้านเปอร์เซ็นต์สองสี่หกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นะคะ เพิ่นก็มั่นใจแห้งเนาะ
แม่น
เห็นหน้าเพิ่นบ่ล่ะบัดนี้
แม่น บ่เห็นคือเก่า
โอ้ปู่ปู่นี่มาหลายๆเทื่อนี่บ่เห็นหน้าจักเทื่อเนาะ
โยมแบบ บ่
อืม ก็แปลกเนาะเพิ่นคือมาดุแท้เพิ่นย้ำให้คักแท้เนาะ
คำย้ำให้คัก
อืมปาดเลขตัวนี้ออกที่ไปอยู่ไสละบัดนี้ เอฟซีเห็นทั่วประเทศเด้นี่
เพิ่นว่า เพิ่นบอกแล้วว่ากูย้ำไว้แล้วกูสิไปถ่าอยู่พุ่นเด้อเราว่ะ กองสลากพุ่น
เพิ่นว่าจะไดก่อ
กูเหยียบไว้แล้วกูสิไปถ่าอยู่กองสลากแล้วว่ะ
อืม หมายความว่าเพิ่นนี่จะไปถ่ายอยู่กองสลาก
แม่น
เขามาฝันในฝันสี่หาคืนบัดนี้เหยียบไว้แล้วก็โอ้สิไปล็อกไว้บ่รู้จั่งใด
เขาจะไปทาอยู่กองสลากเพิ่นว่า
สิไปทาอยู่กองสลาก
แม่น
หมายความว่าไอ้มื้อวันที่สิออกนี่เพิ่นสิไปล็อกไว้บ่ให้มันเป็นตัวนี้บ่รู้จั่งใด
เพิ่นสิไปแม่นล่ะค่ะ เพิ่นว่ากูจะให้มันตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า แน่นอนแล้ว
มั่นใจแท้ เอฟ ซี ถามว่าน้องแอ๋วคือมั่นใจคักแท้งวดนี้น้องน้องแอ๋วเพิ่นว่า เอฟ ซี ถาม
นั่นล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจแห้งบ่
เราบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจแห้งบ่
แม่น
โอ้ยบ่เคยมั่นใจซ้ำนี้มาก่อนติ
บ่
โอ้พี่น้องธรรมดาตัวสนะทะเบียนรถย้ำเด้อพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเพราะว่าทะเบียนรถน้องแอ๋วเคยเคยเห็นรถจักเทื่อก่อนน้องแอ๋ว
เทื่อหนึ่งค่ะ
เทื่อเดียวเท่านั้น
แม่น
อืมเคยเห็นเทื่อเดียวแล้วก็ฝันเห็นรถรถเลยเนาะ
แม่น
เงือดอยู่ฝันเห็นหาคืนนะ
ห้าคืนเลย
เพราะ
ฝันม่วนเมื่อคืนโอ้ขับจะเป็นคนขับ ขับแล้วพอจังมาขึ้นโยมให้มันเราอ่ะกูจะโยมให้มันอยู่เราอ่ะ
อืม
ผู้ลูกขับผู้พ่อโยมอยู่ทางหลัง
บ่ หมายความว่าน้องแอ๋วนี่เป็นคนขับ
แม่น
พ่อนี่โยม
โยมไว้
อืมหมายความว่าจังไดพี่น้องลองพิจารณาเอาเด้อ
เพราะว่าโอ้บ่เคยฝันคักปานนี้
บ่เออแสดงว่าฝันลักษณะนี้นี่คือปอกพ่อเพิ่นมาเหยียบมาเหยียบให้
แม่น
มาแบบมั่นใจแห้งเลย
แม่น
ถ้า เอฟ ซี สิติดตามนี่ก็ให้เอาตัวนี้บ่
แม่น
อืมบัดนี้สองสี่หกหนึ่งถ้าแม่นว่า เอฟ ซี ตัดสามตัวนี่เอาตัวใดคะน้องแอ๋ว
หก สองสี่
อ๋อน้องแอ๋วจะเอาเลขสองสี่อยู่ท้าย
แม่น
หกสองสี่
จ้ะ
เอ่อที่ว่าหกสองสี่เนี่ยเพราะว่าซื้อไว้แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันจะได้ไปหาซื้อไปหาเลาะซื้อเลขสองสี่ได้บ่
ได้
ได้จักใบ
สองใบ
โอ้ได้สองใบ
จ้ะ
แต่ว่าคันเห็นก็จะเอาอีกบ่นี่
เอา
อ๋อเอาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดเห็นตัวเลขสองสี่น่ะฟ้าวไปหยิบจับได้ไผบ่จับน้องแอ๋วหยิบเบิดได้
เพราะว่า
<laughs> นะคะ
โอ้ บ่เคยฝันคักปานนี้
เออ
บ่เคย อั่น
เออ
ฝันแบบติดต่อกันตั้งห้าคืนว่า
เหลือเชื่อเนาะ
ก็บ่เคย แต่ซุเทื่อนี่ฝันเห็นรถคันคนอื่นนี่แค่คืนเดียวก็
อืมกระจอดแล้ว
ก็จอดแล้ว
เออ
อันนี้ โอ้ มันฝันคักโพด
ไปโบกเอาเด้อลูกน้ำอืม
จั่งใดก็ต้อง อะ
อืม
ว่าเต็มล่ะ
อืม อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ
ปู่เพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่น้องแอ๋ว
บ่เพิ่นมีแต่เหยียบไว้ให้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าเหยียบไว้ให้แล้วเด้อพอสิ จั่งใดมันก็ได้อยู่แล้วล่ะเราว่ากูสิไปท่าอยู่กองสลากเราว่า
ฮะ ว่าจะได้เกาะ
จั่งใดก็ได้อยู่แล้วล่ะเราว่า
จังใดก็ได้อยู่แล้ว
แม่น สิไปท่าอยู่กองสลาก
หลังจากที่ได้ตัวเลขแล้วให้ เอฟ ซี ซื้อไว้แล้วเพิ่นก็สิไปล็อก
แม่น
ให้มันออกตัวนี้
แม่น
โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเพราะว่าปูมาแห้งอีหลีงวดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเลขมันสิออกวันที่วันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดเฮ้อพี่น้อง
สิบหก
สิบหกเนาะ ผู้ใดว่าสิบเจ็ดมันแม่นบ่ บ่แม่นนะเนาะ
บ่แม่น
มันออกสิบหกเด้อท่านผู้ชมนะคะ อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะของน้องแอ๋วนะคะสองสี่หกหนึ่งนะคะเป็นเลขทะเบียนรถ เลขชอบเด้
เลขชอบ ก็คือตัวบอกนะคะ
ตัวใดก็ฮะแม่บ่ได้เอาเติม
หกสี่สองนั่นล่ะจ้ะ
อ๋อหกสี่สอง
แม่น
เลขชอบนะคะจะเป็นหกสี่สองนะคะ เอฟ ซี โอ้ยเจ็บแขนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเลขก่อน ยกโทรศัพท์ก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสรุปตัวเลขเนาะ
ค่ะ
อ่ะสรุปว่าจะได้ค่ะ
ก็
สรุปว่า
สองสี่หกหนึ่ง
อ๋อสองสี่หกหนึ่ง เป็นตัวนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม ก็คือ ฝันมือที่ห้า
ค่ะ
อ่าเด้อพี่น้อง ฝันได้หามือแล้วแม่นบ่น้องแอ๋ว
แม่นค่ะ
ย้ำตัวเลขนะคะน้องแอ๋วบอกว่าฝันได้ห้าคืนนะคะเหมือนกันหมดเลยก็คือจะเป็นทะเบียนรถคันนี้นะคะมือบังมือบังอ่ามือบังเลข นะคะ อ่ะตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะสองสี่หกหนึ่งนะคะอันนี้เลขชอบซอหกสองสี่นี่ก้อนที่สิฝันแม่นบ่
ค่ะ
อืม มันนี่ก็เลยจัดเป็นไอ้ครบหมดทุกโตเลยนะคะที่น้องแอลฝันน่ะทะเบียนรถสองสี่หกหนึ่งส่วนหกสองสี่จะเป็นเลขชอบก่อนที่จะฝัน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสำหรับตัวเน้นนี่จะเน้นไปที่หกหนึ่งและสองสี่
ค่ะ
นะคะคันผู้ใดมักสองตัวเน้นไปที่หกหนึ่งกับสองสี่อย่าลืมไปกลับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กลับหัวนำเด้อ กลับหัวนำเด้อ
คันผู้ใดเสี่ยงโชคก็คือให้กลับนำ
แม่น
อ๋ออย่าลืม
กลับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืมเอาบ่ได้เขียนให้เด้อพี่น้องให้กลับ
ให้กลับนำ
จากหกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งด้วย นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
กลับนำแน่
ค่ะน้องแอลขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ